สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แนวทางการวิเคราะห์กราฟของระบบเทรดโจรสลัดครับ วันนี้วันที่ 29 เดือน สิงหาคม เดินทางเข้ามาสู่เขาเรียกว่าสัปดาห์สุดท้ายช่วงท้ายๆของเดือนสิงหาคมอีกแล้วนะครับ เดือนหน้าก็จะเป็นเดือนกันยายนนะครับ เป็นเดือนที่ ผมเปิดคลาสเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วท่านใดที่สนใจสมัครเรียนรีบสมัครเรียนเข้ามาได้เลย นะครับผมก่อนที่จะเริ่มต้นการสอนนะ ทีนี้ครับเรามาดูกราฟทองคำกันในทิศทางของ Time Frame Day ครับนะ วันนี้กราฟ ทองคำจบด้วยสีเขียวนะครับ หลายๆคนก็มองว่า buy นะครับ มันมีแนวต้านอยู่ตรงที่ราคาตรงนี้ ประมาณ 1930 ครับ ถ้ากราฟไม่สามารถยืนเหนือ 1930 ได้นะครับ มีโอกาสที่จะ เขาเรียกว่า ลงไปนะครับ หาแนวรับเดิมก็คือราคา 1905 ครับ แต่ถ้าสามารถยืนเหนือ 1930 ได้ครับนู่นแหละเราไปเจอกันอยู่ที่ประมาณ 1945 ครับ อันนี้คือแนวโน้มมุมมองของทิศทางของ Time Frame Day เนาะแต่นะครับเราจะต้องไปดูใน Time Frame ที่เล็กลงกว่านี้นะครับ เพื่อหาจุดเข้าออเดอร์แล้วก็หาสัญญาณประกอบการเข้าออเดอร์นั่นเอง เราไปดูกันที่ Time Frame H4 ครับ กราฟมีแรง buy ตอนนี้ติดอยู่ที่แนวต้านเดิมครับ เมื่อคืนนี้ TP ของเราเนี่ย เมื่อคืนเนี่ยเราเนี่ยนะ ระบบเทรดโจรสลัดเนี่ยเรา buy ราคา ไหนอะราคาแถวเนี้ย แล้วเรา SL 1912 เนาะเมื่อคืนนี้ นะครับ กราฟก็พุ่งขึ้นมาเนาะ นะครับ ไม่ใช่ นี่ นะครับ กราฟขึ้นมาประมาณ 12,000 จุดครับนะ อ๋อตรงนี้แหละนี่ อันนี้มัน H4 นะครับ กราฟขึ้นมาประมาณ 12,000 จุดนะเมื่อคืนนี้ก็ถือว่า สุดยอดครับนะรวยๆกัน วันนี้เจอต้านเดิมครับ แต่ถามว่ามีโอกาสขึ้นไปสูงกว่านี้ได้ไหมมีแน่นอนอยู่แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันที่ทิศทางของ Time Frame H1 กันครับ ในส่วนของ Time Frame H1 ครับ เดี๋ยวเรารอดูกราฟก่อนเนาะยืนเหนือนะ จริงๆนะกราฟยืนเหนือแล้วแหละนะครับ กราฟยืนเหนือ high เดิมแล้ว high เดิมอยู่ตรงนี้ นี่ high ใหม่อยู่ตรงนี้นะ high ใหม่นี่ยืนเหนือ high เดิมแล้วนะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยเวลากราฟย่อมาเนาะถ้าเกิดว่าเราอ่านเรื่องของ โครงสร้างราคานะครับ ใครอ่านไม่เป็นนะ เดี๋ยวผมจะสอนนะฮะ ถ้าเราอ่านเรื่องของโครงสร้างราคาเนี่ยเวลากราฟย่อมาเนี่ยเนาะ ปัง ปัง นะอันนี้คือเทรดแบบโครงสร้างราคาแต่ถ้าเกิดว่าอ่านโครงสร้างราคาไม่เป็นรอ break even ได้ครับรอเบรกแนวต้านขึ้นไป เราค่อย follow ได้แต่ว่าเราอาจจะ ได้ราคาไม่ดีเท่าไหร่นะไม่ดีเท่าตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นนะครับเงื่อนไขการออกออเดอร์เทคนิคและวิธีการออกออเดอร์นะต้องขึ้นอยู่กับระบบเทรดที่ท่านใช้แล้วก็ประสบการณ์ที่ท่านเทรดด้วยนะครับผม เดือนกันยายนครับผมเปิดคลาสเรียนนะสอนเทรดนะครับ จากประสบการณ์โดยตรงของผมนี่แหละนะจากระบบเทรดโจรสลัดราคา 35,000 บาทนะ เรียนกัน1เดือนครับทุกวันเสาร์ เรียนกันประมาณ5วันนะ เรียนทุกวันเสาร์5วันครับแล้วก็มีวิดีโอบันทึกย้อนหลังทั้งหมด ได้รับการปรึกษาพูดคุยเป็นการส่วนตัวกับผมโดยตรงนะโค้ชเฟิร์สเป็นผู้สอนนะครับ แล้วก็เราจะเป็น พี่เลี้ยงดูแลกันระยะเวลา1ปีเต็มครับ นะ1ปีเต็ม นะคือไม่เป็นไม่เลิกอ่ะนะครับ ใครที่เคยเรียนกับผมก็จะรู้ว่าเวลาผมสอนเนี่ยคือแบบสุดๆขนาดไหนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าคลาสเรียนนี้คุ้มมากเพราะว่าเป็นระบบเทรดโจรสลัดที่เอาเรื่องของโครงสร้างราคามาแตกนะ ให้สามารถทำกำไรกันได้แบบง่ายๆ นะครับแล้วก็ทุกๆการเทรดนั้นมีการวางแผนได้ยอดเยี่ยมด้วยนะใกล้ถึงวันที่จะ ปิดรับสมัครแล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่สนใจก็รีบเลยจ้ะนะ ทีนี้ครับเราก็รอกราฟนะ รอกราฟครับ รอสัญญาณ buy นะครับรอสัญญาณ buy มันจะขึ้นมาถึงนี่เลยเหรอเอ้ามันเป็นโครงสร้างนะครับมันก็มีโอกาสใช่ไหม นะถึงไม่ถึงไม่รู้อะแต่มันมีโอกาสไง นะมันมีโอกาสที่จะขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราอย่าเสียโอกาสนะเรามีโอกาสทำกำไรเราต้อง จัดให้เต็มที่นะครับเหมือนกับคลาสเรียนของผมอะ ผมไม่ได้เคยสอนใครมา2 ปีแล้วนะเพราะฉะนั้นนะครั้งเนี้ย เป็นคลาสเรียนแรกในรอบ2 ปีนะที่ผมจะสอนระบบเทรดโจรสลัดเพราะฉะนั้นเมื่อมีโอกาสครับรีบเข้ามาเรียนได้เลยนะแล้วก็ไม่รู้จะสอนอีกตอนไหนนะครับผม นะ โอเคร่ำรวยทุกคนทุกท่านนะครับผมนะสวัสดีครับ ใครที่ยังไม่ได้อยู่ห้องเพื่อนเทรดเดอร์นะรีบเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะส่งสัญญาณเทรดให้นะครับผม